พี่น้องจ้าหมกปลาซิวเฮาจ้าฮ้อนๆเลย มาจ้ามากินนำเล็กเนาะจ้า
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมจ้ามาพ้อกับแม่ลูกสี่อิงแลนด์อีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้เล็กเฮ็ดหมกปลาซิวจ้าพี่น้องจ้าหมกปลาซิวสู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้า ปลาน้อยมีข้าวเหนียวจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ามากินนำเล็กเนาะจ้า
เอา
ข้าวเหนียว หมกปลาฮ้อนๆเลยพี่น้องจ้า อุ้ยอยากกินโดนแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เล็กไปได้อัน สูตรมาจากกัน พี่แขกเนาะจ้าสะใภ้แขกจ้ะ แซ่บจ้ะ ว่าสิเอาไปอบหมกใส่ฟอยล์เนาะจ้ะพี่น้อง ฟอยล์ก็หมดเนาะจ้ะ เล็กก็เลยเฮ็ดหมกหม้อ ค่ะ น้อย หมกหม้อใส่อัน ข้าวเบือ เหนียวๆ จ้า มีน้ำขลุกขลิกจ้ะ โอ้ย นัว นัวน้ำปลาร้า แซ่บ เล็กอยากกินโดนมาโดนแล้วอันเนี้ย หมกปลาซิว ปลาน้อยเนาะจ้ะ จักแม่นปลาซิวบ่ปลาซิว ปลาน้อย ปลาน้อยคือปลาซิวบ้านเฮา จ้ะ ผักอีตู่ฝรั่ง <laughs> ครับ ผัก ข้าว ข้าว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ผักสดก็อยากกิน ผักบุ้งก็อยากกิน ติดผักสดแล้วพี่น้อง หอม คำใหญ่ๆ พี่น้อง คำเขาใหญ่ แซ่บแซ่บแซ่บ ดี ดีดี แซ่บแฮง สมอยากพี่น้องจ๋า ใส่เครื่องหลายๆ ได้ผักอีตู่ลาวบ้านเฮาเนาะ ใบแมงลักบ้านเฮานี่ สิหอมคักกว่านี้ อยู่ต่างประเทศดัดแปลงเอาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> เครื่องเฮาเฮ็ดส่ำเฮามีเนาะจ้ะ
ป๊าด สองคนกินข้าวหมดกระติบ มันจะเลี้ยงใหญ่ไปหนาเนาะพี่น้องเนาะ
หาผัก
Apple. Yeah. Fish with Brazil. Ow. What? Yeah.
น้อย
I do. What I do?
ครับ แซ่บแฮง น้องจ้า กินล้นไปล้นไปพี่น้อง
Where?
อู้
Where? Where?
อยู่ใส่ตากัน แล้วพี่น้องจ้า หมดคำนี้แล้วก็สิไปแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวสิไปกินต่อดอกนะจ้าพี่น้อง
Where? Where?
จะไปแล้ว
Where? Where?
จั่งใดพี่น้องจ้า มักคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ Subscribe ให้เล็กแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย
Bye bye.
สวัสดีจ้า
Bye bye.
Nice.
Bye bye.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.